สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ ซึ่งตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะเห็นว่าเป็นต้นใหญ่ๆ ได้ขนาดนี้นะคะ เขามีการเติบโตมาจากเมล็ดเมล็ดเล็กๆ แค่นี้เลยค่ะเด็กๆ จากนั้นเราจะนำเมล็ดนะคะ ไปเพาะปลูกในดิน พอเขาได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำแล้วก็ได้รับสารอาหารในดินนะคะ เขาก็จะมีรากงอกออกมา จากนั้นพอเขาเติบโตไปเรื่อยๆ จากรากงอกก็จะเริ่มมีใบโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ผ่านไปได้สักพัก ใบที่อยู่ใต้ดินจะชูพ้นขึ้นมานะคะ รับแสงแดดจากข้างบน จะเจริญเติบโตเป็นต้นอ่อน ว้าว เริ่มมีใบ อุ๊ย มีดอกออกมาด้วยค่ะ เมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆ มีดอกมีผลแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับนี่ก็เป็นตัวอย่างของการเจริญเติบโตของต้นทานตะวันนะคะ ภารกิจใบงานในวันนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำเลข 1 ถึงเลข 6 ลงมาเติมในช่องว่าง เพื่อเรียงลำดับการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชค่ะ เมื่อเด็กๆเติมตัวเลข 1 ถึง 6 เสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ